นายณัฐวุฒิ ภิรมย์ไทย เกิดเมื่อวันที่หนึ่ง มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม การศึกษา จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยมหิดล เมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น สาขาพัฒนาสังคม เมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เข้ารับราชการเมื่อวันที่หนึ่ง พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม อายุราชการ สี่สิบ ปี แห่งความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการเฮ็ดงาน
ฝากใจไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ